โอ้ สวัสดีครับ ผมจัสไคครับ วันนี้มาเล่นห้องมัมมี่ไม่โนซีรูนี้นะครับ ก็ห้องนี้ก็เดือดนะครับ เพราะเป็นด่านแคบเนาะ โอเค แต่นี้ก็จะเกรียนตรงที่มีไอ้เนี่ยที่เด้งๆเนี่ยครับ มันจะทำให้เรา เด้งได้รัวๆนะครับ แล้วแบบเขาเรียกว่าอะไร มันก็จะแบบตายยากอะ่ะ เพราะว่าเราเด้งอย่างนี้เรื่อยๆครับ แต่มันก็จะมึนนะ คนมองคนดูก็จะมึนครับว่ามึงเล่นอะไรเนี่ย มึงเด้งไปเด้งมาแล้วมึงก็เนี่ยนะ <laughs> แต่มัมมี่ก็ต้องฝ่ามาให้ได้ครับ แมนก็ เขาเรียกว่าอะไร ก็จะตบไม่ได้แล้ว ตอนนี้ผมมองไม่เห็นมัมมี่ครับ โอเค เห็นไหมมันยิงได้รัวๆครับ แต่ว่ามันมองไม่เห็นอะไรเลย ใช่ไหม โอเค ตอนนี้มัมมี่หายไปหมดแล้ว เฮ้ย ทำไมตรงนี้ถึกจังวะ เนี่ย ตรงนี้ ตัวนี้ถึกจะ โอ้โห เดินติด โอเค ปัง โอ้ ปิง อ๋อปิง อะไรครับเนี่ย บอกเลยว่าโดนยิงกันจนถอดใจอะ ห้องไงเนี่ย โดนยิงกันจนถอดใจอะจริง <laughs> ใครเป็นมัมมี่นี่ต้องถอดใจจริงๆอะครับ บอกเลย แม่งยิงกันมันเกิน ถ้าไม่ได้เป็นมัมมี่ห้องเนี้ยก็จะสนุกมาก จริง เพราะเราได้ยิงรัวๆ แบบไม่ยั้ง เหมือนว่า เขาเรียกว่ายิงแบบเหมือนชาตินี้เราจะไม่ได้ยิงอีกแล้วอะ โอเค เกือบตายไปแล้วผม โหโดนโป้งเหง่ง โอเค แต่ถ้าเราโดดขึ้นอย่างนี้เรื่อยๆครับ มันก็จะ เขาเรียกว่าอะไร มัมมี่ก็จะแบบตบเรายากครับ ขอเก็บกระสุนกันแล้วกัน ว่ายิงไม่โดนเฉย อื้อหือ โดดดึงๆไปมา ดึงๆไปมา ถ้าเล่นเมาส์ช้าก็จะเล่นลำบากนะครับตรงนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้หายไปหมดเลยมัมมี่ตอนนี้ โดนดูดก็จบดีครับโอ้โห อ๋อสวยเลยพอโดนดูดงี้ ต้องเป็นตัวดูดบ้างครับไม่งั้นก็จะเล่นลำบากเหมือนกัน ถ้าสุ่มได้ตัวดูดจะดีมากเลยแต่มันสุ่มไม่ค่อยได้นะ เออไปยากตรงนี้ไปยาก หรือว่าเป็นอ๋อนี่ไงได้ตัวดูดแล้ว อ่ะสวย เนี่ยพอดูด ดูดทีนึงก็เหมือนแบบอันนี้ทีเขาเรียกว่าอะไร อ่า ตัดคนได้คนหนึ่ง <laughs> ส้มหล่นจัดเลย โอเคเดี๋ยวเรารอดูดอีกทีนึงครับแล้วเดี๋ยวเราจะ ไปดูดเขานะ เหลือคนสุดท้ายครับ เหลือคนสุดท้ายเออหมด ห้องนี้คือเกมเร็วมากจริง ถ้ารอบนี้เราเป็นมัมมี่ก็จะเหนื่อยนะ เออก็ยิงไปเรื่อยๆนั่นแหละ มีแค่นี้ห้องนี้หมดนี้หมดมัมมี่ห้องนี้ พอเป็นซีรูใหม่ก็จะเล่นง่ายขึ้นเยอะเพราะมันเปลี่ยนกระสุนเร็วลูกเยอะ ผมไม่ได้เอามีดนี้มานี่หว่าแต่แค่นี้ก็พอใช้แล้วปะ ตัวนี้ ใครมันใส่ที่นี่ไว้เนี่ย มาไหม โอ้โหเก็บกันต่อหน้าต่อตาเลยอะ กระสุนเนี่ย <laughs> โอ้ยเพื่อนเพื่อน โอ้โห เก็บไปสองครับ ออกมาเล่นตรงนี้เถอะ มีตัว อุ้ยโดนดูดดูดดูดอ้าวดูดแล้วเพื่อนไปไหนละ โอ้ย ฮัลโหลใหม่เฟน โอ้โหตบไม่โดนวะ เวลาโดนยิงมันจะถลายด้วยนะ อ่า แฟดอย่างนี้มองไง มองไม่เห็น มองไม่เห็น โอ้โดดกันเป็นลิงเลยห้องนี้ เน้นนัวครับห้องนี้นัวอย่างเดียว โอเคเรากด อุ้ย อือหือ อุตส่าห์กดก่อนแล้วแต่ว่า ตบไม่ได้วะ จังหวะโดนโดนยิงมันจะถลายอ่ะแล้วแบบจะตบยากหน่อยนะ โอเคขอเป็นตัวดูดโอ้โหไม่เป็นเนี่ยเป็นการเดียนไงโอเคงั้นบัฟให้เพื่อน อืมไม่ได้จริงๆว่ะ ถลายจัดอ่ะเพื่อนดูดแต่ไม่มีคนตามฮะ มาเป็นตัวดูดสักที ไม่เป็นอีกแล้วเป็นการเดียนมากี่รอบแล้วเนี่ย อืม มันโดดอย่างนี้เรื่อยๆไงมันก็เลยได้ยิงหมดเนี่ยมันจะมึนๆหน่อย ถ้าเราเป็นคนยิงมันจะมึนๆ เมื่อกี้ผมเป็นเพราะอะไรโดนตบใช่ไหมโดนดูดแล้วก็ตบแสดงว่ารอบนี้จะเป็นฟาโรห์ดิใช่ปะ รอบนี้เป็นฟาโรห์มาก็แย่เลยเนี่ย ต้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมั้ง โอ้ติดหัวใครเมื่อกี้ เอ้ย เหี้ย <laughs> โอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว อุ้ยตบไม่โดน เราขึ้นไปก่อนครับขึ้นไปก่อนขึ้นไปก่อนอย่างอื่นเข้าว่ากัน สวย อืมไม่ทันจริงๆว่ะ ตัวนี้ต้องกดคลิกค้างอย่างเดียวเพราะกดคลิกขวามันมองไม่ได้ครับ ผมกะไม่ถูกจริงนะ ตายรัวๆเลยเฮีย <laughs> แม่งมันก็จริงอะแต่แม่งตายบ่อยเกินเป็นคนในอย่างมัน เป็นมัมมี่ไม่ได้เล่นเลยนะ ตรงนี้ปะ นี่ไง สวย โอเคแล้วก็ตรงนี้ เอ้ยไม่ใช่บอมสี่รูนี่วะ สุดยอด ตรงนี้แอบปะครับ ไม่ได้ยินเสียงวะอยู่ไหนไม่รู้เหมือนกัน อยู่ข้างหลังอีกคนนึงอยู่อยู่นี่นี่นี่ สวย โอ้โหอีกนิดเดียวเอง อีกสามวินก็จะชนะแล้วครับมัมมี่ก็ จะชนะแล้วนะ ดวงต้องดีนะเล่นหมดเนี่ย จริงจังหวะโดนตบโดนโดนเขาเป็นตัวดูดเนี่ยดวงต้องดีครับ ปาระเบิดทำไมเยอะฮะ อุ้ยอุ้ย อืมอืม อยู่ไหนไม่รู้ยิงไปก่อนฟอร์มเหมือนยิงโดนแต่ไม่รู้กูยิงตรงไหนไม่รู้เหมือนกันเนี่ย อุ้ยอู้ ไม่ไม่ไม่ โอเค อู้ ดีนะยิงโดนตัวดูดก่อนไม่งั้นตายห่าเมื่อกี้ โอ้ โอ้ โอ้โห โอ้ ว้า ว้า กระสุนกระสุนหมดโอ้โหโดนตัวดูดตาย <laughs> เป็นตัวดูดนี่การันตีตายนะโดนดูดทีนึง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับขอโอเคไหนวะ เอ้าเหี้ยมองไม่เห็นอยู่ตรงนี้เหรอโอเคได้ดูดซ้ำครับ ได้ดูดซ้ำก็สบายครับ ไปดูดดีมันสวยเออ สวย เอออยู่ อ๋ออยู่ตรงนู้น แล้วก็มีตรงนั้นแน่เลยใช่ไหม ไอ้ตรงนี้นี่คือยากมากเลยนะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงที่เนี่ยตรงที่ขึ้นไปได้อะ <laughs> ผมไม่รู้จะตกไงเหมือนกันแต่ว่าเรามีมีดูด อ้าวสวย อ๋อมันก็โดดตบได้เลย <laughs> แต่กระโดดหลบก็ง่ายเหมือนกันใช่ไหมอีกสองวินครับเกมเร็วครับเกมเร็ว มันมีห้องนี้เกมเร็วมาก ยิงเอามันอะ ชึบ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  ชึบ เราไม่ได้เป็นนะคิดว่า โอเค โอเค ตรงนู้นครับ โอ้โดนเฉย <laughs> อะไรวะโอเคเป็นดูดเป็นดูดจัดไปจัดไปเอ้าเพื่อนหายไอ้เหี้ย มิสมิสหายหายไปไหนหมดวะ อ๋อ ตรงนี้ขึ้นมาอย่างวะ เฮ้ยยัง สวยโทษโทษเกือบไม่เห็นแล้วเมื่อกี้เกือบไม่เห็นแล้ว โอเคเรามีดูดครับเดี๋ยวเรารอจังหวะแล้ววิ่งออกไปดูดดีกว่าเนาะ พยายามอย่าเสียดูดฟรีครับแม่งมีประโยชน์มากๆตัวดูด มันไม่โนด้วยประเด็น โอ้ยโอ้ย ยิงจากไหนวะ ตกใจ โอเคดวงเจงั้นเหรอ จัดไป เหลือคนนี้ครับเหลือคนนี้ครับ <laughs> ไอ้เหี้ยเอาสามร้อยนัดมาสุดยอดมากเลย เปิดห้องนี้ไอ้มี่จะทำคลิปนั่นแหละไอ้คนที่หนึ่งอ่ะ ผมปิดเสียงไว้ก่อนนะเดี๋ยวมันไม่หนุกต้องไปดูคลิปเขา ไปครับผม รอบนี้น่าจะได้เป็นหรือเปล่า ทำไมรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นวะ อันนี้เป็น ไอ้เหี้ยเกือบเป็นแล้วผม กระสุนกระสุนไม่มีกระสุนอยู่ไหนไม่รู้ เขาชอบปาแฟลชใส่มันอันตรายมากเลยเออ ตกใจคนฟัน ยิงกันมันมัน โอเค บอกมาเล่นด้วยแล้วกันเมื่อกี้มันยืนนิ่งๆมันนี่เกินน่าเบื่อเกิน โดนดูดแล้วล่ะโอเคแต่เพื่อนเราเยอะครับ มาซ้ายเอา มาข้างหน้า โอเค เราได้กระสุนเราได้กระสุน เราได้กระสุนแล้วข้างล่างนี้โดดโอ้โหทำไมผมโดนอีกแล้วได้ดูดได้ดูดมาสักตัวสักตัวกดรัวๆสวย <laughs> ไอ้เหี้ยดูดที่เกียจจริงๆ อุ้ยโอ้โหไม่โดน เหลือตรงนี้ครับผม ว้า ไม่เป็นไร ตายเกิดใหม่ได้ เราต้องเอาตัวดูดมาเพราะมันประโยชน์มากๆตรงนี้มันตบได้นะจริงยังอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวไปตบจากตรงนี้ครับมันตบโดนมันตบโดน อุ้ยเอาเดินติด <laughs> ตรงนี้มันตบโดนนะครับเผื่อเขาไม่รู้ เหลือสองโอเคเหลือตรงนั้นครับกำลังจะชนะแล้ว ปั๊บหมดคนสุดท้ายไอ้ทองไปไหนวะ อยู่ตรงบั๊กเหรอไม่ใช่หมดแล้ว ห้องนี้ก็ รัวเกิน ก็จะเล่นมึนๆหน่อยนะครับเพราะแม่งเน้นแบบเน้นยิงเอาสะใจใครอยากเล่นสนุกๆก็มาเล่นตรงนี้นะครับด่านเนี้ยด่าน Haze Town นะ โอเคครับผมก็ ไปแล้วครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ